เราออกมาไลฟ์แบบนี้ก็คือทุกๆวันพุธอย่างนี้นำพระที่พ่อเก็บรักษาไว้เนี่ยนำมาไลฟ์ให้ชมกันพร้อมทั้งเปิดแบ่งปันให้เช่าบูชาในราคาเอื้อมถึง
อืม นี่สวย
นะครับนี่ แบบนี้ก็คือพระหลวงพ่อปาน นะครับพระหลวงพ่อปานพิมพ์ขี่หนุมาน แต่เป็นพิมพ์ที่ในวงการไม่เคยเห็นกัน
อืม
นะครับ ที่มาก็คือได้มาจากผู้ที่ไปทำบุญที่วัดบางนมโคในปี สองห้าหนึ่งห้า แล้วก็ได้รวบรวมพระที่อยู่ที่วัดในขณะนั้นเนี่ยเอามาเก็บรักษาไว้ นะครับแล้วก็จะมีพิมพ์แบบนี้ด้วยที่ ที่คนทั่วไปไม่ค่อยไม่เคยเห็นกัน
อืม
นะก็คือจะเป็นองค์ที่ลงรักและปัดทอง นะที่เราพูดว่าปัดทองเพราะว่า ไม่เหมือนกับปิดทอง ปิดทองก็คือทองจะเป็นแผ่นแต่นี่ก็คือทองเนี่ยจะเป็นเม็ดๆนะครับนี่นี่ พอเราส่องมาใกล้ๆอย่างเงี้ยจะเห็นเลยว่า ทองเนี่ยนะ เป็นเม็ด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  ทองเป็นผง นะคือสันนิษฐานว่าในสมัยโบราณ องค์แบบเนี้ยจะต้องทองทั้งองค์ แต่ว่าผ่านกาลเวลามาจนถึงยุคนี้ทองก็ค่อยๆหลุดล่อนไป นะครับนี่พอส่องมาใกล้ๆนี่ทองนี่แบบเต็มเลยนะครับ